จ้า สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งผักหวานป่าที่ปลูกด้วยกิ่งตอนจ้า ปลูกด้วยกิ่งตอนที่อายุ 5 ปี นี่จ้า 5 ปี แต่อายุ 5 ปีนี่ต้นบ่ใหญ่จ้าพี่น้อง ต้นบ่ใหญ่ ต้นบ่งาม นี่ต้นนี้ก็ 5 ปีคือกันจ้า ต้นนี้ก็ยังว่าไคแหน่อยู่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะนี่ นี่ อายุ 5 ปีคือกัน ปรากฏว่าเป็นใบเหลือง ใบบ่ใหญ่ อันนี้ปลูกด้วยกิ่งตอนเด้อจ้า ผักหวานพวกนี้ปลูกด้วยกิ่งตอน มันบ่ใหญ่ บ่งาม บ่เหลือง คันเป็นแบบนี้ก็คือสิบ่ใหญ่ ก็คือเป็นจั่งซี้ไปตลอดจ้า บ่ใหญ่บ่งามแล้ว ซื้อกิ่งตอนมา ถ้าต้นน้อยๆ จั่งซี้ก็สิอยู่ในราคาต้นละ 150 บาท ทีนี้เป็นหยังว่ามาแนะนำว่าเป็นหยัง การปลูกด้วยกิ่งตอนนี่ มันอาจสิเป็นเพราะว่าหนึ่ง ตรงนี้นะ ดินมันแห้งแล้งมากเลยจ้ะนี่ ดินมันแข็ง พี่น้องเบิ่งดินจ้ะนี่ ดินมันแข็ง ดินมันแห้ง แล้วเป็นดินโคกหินแห่ ต้องให้น้ำตลอดเวลา เพิ่นมีระบบสายยางจ้ะนี่ เพิ่นมีระบบสาย ระบบน้ำหยด ให้น้ำตลอด ถ้ามันแห้งมาก็คือให้ ทีนี้เมื่อมันตายน่ะ ถ้ามันตายนี่ เพิ่นเคยดึงออกมาเบิ่งจ้ะ ดึงออกมาเบิ่งนี่ก็คือฮากมันนี่สิบ่เดิน ฮากมันบ่เดินเลย หลังจากที่เราซื้อมานี่ ฮากมันอยู่จั่งใดมันก็อยู่จั่งซั้น ก็หมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ รากนี่บ่สามารถดูดอาหารไปเลี้ยงให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตได้ ทีนี้ข้อเสียของการปลูกแบบนี้ก็คือ ปลูกแบบกิ่งตอนนี่ก็คือเราลงทุนหลายจ้ะ เราลงทุนหลาย ลงทุนหลายแล้วก็ต้นไม้นี่มันบ่คงทน ก่อนปลูกนี่ต้องศึกษาให้ดีๆ จ้ะ เพราะว่าตรงนี้น่ะมันเป็นโคกหินแห่ ดินมันแห้ง มันแล้ง ดินแต่ละภาคบ่คือกัน ที่เพิ่นปลูกงามอาจสิเป็นพวกภาคกลาง หรืออาจสิเป็นดินพวกดินร่วน ดินดำๆ ดินที่มันมีปุ๋ยหลายๆ แต่ตรงนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นดินที่แห้งมากจ้ะ นี่เห็นบ่ ฝนบ่ตกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ดินก็สิแห้ง สิแข็ง นี่จ้ะ เนี่ย พวกนี้เป็นต้นกิ่งตอน ถ้าต้นใหญ่ๆ แบบนี้ก็สิราคา 350 บาท เนี่ย เพิ่นซื้อมาปลูก แต่การปลูกมีสองแบบที่เพิ่นปลูกก็คือ แบบแรกก็คือปลูกแบบวางเฉียงๆ จั่งซี้จ้ะนี่ วางเฉียงๆ เอียงๆ ประมาณ 45 องศาได้นี่จ้ะ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้นี่มันโป่งยอดออกมานี่ ต้นผักหวานมันโป่งยอดออกมาตามนี้ อีกแบบหนึ่งนี่ที่เพิ่นปลูกใหม่ๆ เนี่ย เพิ่นบ่ทันได้มีประสบการณ์เท่าใด เพิ่นปลูกแบบตรงจ้ะนี่ แบบตั้งตรง เห็นบ่ ก็แล้วแต่พี่น้องว่าสิปลูก มักปลูกแบบใด มีปลูกแบบตั้งตรงกับปลูกแบบเฉียง นี่ค่ะ ทีนี้แต่ข้อเสียก็คือลงทุนหลายนี่ล่ะจ้ะ ปลูกด้วยกิ่งตอนนี่ ถ้าให้ดีที่สุดนะคะ ที่เคยปลูกมาก็คือ ขอแนะนำว่าให้ปลูกด้วยเมล็ด เมล็ดพันธุ์ ก็ซื้อมาในราคาเม็ดละบาท เม็ดละ 2 บาทนี่ล่ะจ้ะนี่ เอามาปลูก มันก็สิใหญ่ ก็สิงาม ตายเฮาก็บ่เสียดาย แต่คันเป็นกิ่งตอนจั่งซี้นี่จ้ะนี่ ลงทุนสูงค่ะ บ่แม่นต้นสองต้นที่ตาย ตายไปหลายจ้ะนี่ ตายไปหลาย ไปหลายต้น ทีนี้ถ้ามันตายปุ๊บนี่ มันก็เสียหลายค่ะ เสียหลาย เพราะว่าถ้าเฮาเอากิ่งตอนมาปลูกกับเปรียบเทียบกับเอาเมล็ดมาปลูกนี่ เมล็ดก็สิราคาถูกกว่า แล้วก็สามารถปลูกแซมได้ ปลูกแซมได้ เอามาวาง เอามาแซมนำต้นไม้พวกนี้ได้จ้ะนี่ นี่พวกนี้นี่ เป็นกิ่งตอนจ้ะนี่ เห็นบ่ ถ้ามันบ่ใหญ่มันก็สิรั้งอยู่จั่งซี้ตลอดจ้ะ มันก็สิบ่ใหญ่เลย สิบ่โป่ง เพราะว่ารากมันบ่ได้เดินไปไกล บ่สามารถสิดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลำต้นมันได้ เลี้ยงยอดเลี้ยงใบมันได้ เฮ็ดให้หน้าแล้งมามันก็ค่อยๆ ตายลงไปจ้ะ ใหญ่แล้วก็ตายได้พวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีที่สุดก็คือปลูกด้วยเมล็ดเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ต้นพี่เลี้ยงก็มีต้นตะกบ ต้นแค แล้วก็อันนี้เพิ่นนี่เป็นต้นมะขามเทศ มะขามเทศเพิ่นเอามาปลูกไว้ทีหลัง ตอนแรกเป็นป่าธรรมชาติ ก็เลยปลูกต้นมะขามเทศไว้ สวนนี้บ่มีต้นตะกบจ้ะ ต้นตะกบบ่มี บ่ได้ปลูก ปลูกต้นมะขามเทศ ก็ต้องรอเบิ่งว่าซุมนี้มันสิเป็นจั่งใด มันสิทนแล้งได้อีกบ่ แล้งต่อไปมันสิเหลือบ่จ้ะ มันสิยังบ่นะคะ นี่ล่ะ คันฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคอสอินดี้ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ